นายกดีครับ ดีครับ มา
ไหนไหนลูกคุณป้า มาคนเดียวเหรอ
ครับ
อ่าขึ้นอีกคันหนึ่งอย่าขึ้นอีกคันหนึ่ง
เนี่ย
น้องนี่มาดิ ขึ้นขึ้นขึ้นบนขึ้นบนข้างในข้างหนึ่งครับ อ่าอ่าขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นเลย
เอางี้
ขึ้นเลย
ท่านนายกเรานั่งคุยกันก่อนไหม
ไม่เป็นไร
อะ
นะ
เรานั่งคุยกันก่อนไหม เพราะทางญาติเนี่ยเขามีอะไรอยากจะถามก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมก็ต้องไปเยี่ยม
อย่างนี้คือตอนเนี้ยทางครอบครัวเขามีติดอยู่ส่วนหนึ่งคือผมอะถามน้องนะ ว่าตอนเนี้ยอย่างที่เมื่อวานที่ไปออกรายการอะมันมีคำหนึ่งอะที่ครอบครัวก็ทัดใจ
ไม่เป็นไร กันเอานะวันนี้เรามาขอโทษก่อน
ท่านนายกผมถามนิดนึงนะเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่น้องอะเขาควรที่จะต้องสู้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ถ้าท่านนะ
ผมเข้าใจผมเข้าใจแล้วคุณการผมให้หมดแล้วแล้วเดี๋ยวน้องครับยังไงก็ต้องไปเยี่ยมคุณลุงคุณป้าวันนี้เรามามาเฮอสื่อผมผมเห็นใจผมมากผมเหนื่อยแล้วนะลูกผมก็
ท่านต้องเห็นใจทางครอบครัวเขาบ้าง
เอา ขอขอโทษดีกว่า
นะครับ นะ
โอ้
อันนี้มัดมือชกเกินนะอันนี้มัดมือชกเกินนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ไปไป มัดมือชกเกิน นะครับคือวันนี้ทางครอบ รถในส่วนของเอาไปเยียวยานะครับ นะ
ผมก็ขอโทษพี่นุชพี่แล้วก็คุณลุงคุณป้าด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ร้องไห้แล้วเหรอหนู
แล้วก็ เรื่องค่าเสียหายทั้งหมด ค่ารถค่าพยาบาล ผมยินยอมที่จะดูแลให้นะครับ
นะ
แล้วก็เรื่องที่ผม ไม่ได้ไปดูแลเมื่อวันแรก ผมผมยอมรับว่าผมตกใจจริงๆครับ ผมไม่ผมไม่ได้มีเจตนาจะหนีไปไหนครับพี่ ผมก็รู้สึกผิด ที่ว่าทำให้คนทางบ้านเจ็บเพราะว่าถ้าเกิดว่ามองย้อนไปเกิดว่าเป็นครอบครัวผมหรือเป็นพ่อแม่ผม ผมก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน มาวันนี้ผมก็ตั้งใจจะมาขอโทษนะผม แล้วก็ขอโอกาสสังคม
อ่า
ว่า ให้ สังคมให้โอกาสผมหยุดด่าผมครับ
อืมพี่ถามนิดนึงทำไมวันนั้นเราไม่เรียกรถพยาบาลอ่ะเพราะอะไร ทำไมทำไมวันนั้นเราไม่เรียกรถพยาบาลเพราะอะไร
ไม่เป็นไรครับ เพราะวันนี้คือเราเจอกันแล้วผมมาขอโทษเจตนามาขอโทษนะ เจตนามาขอโทษครับ
นะ นี่ความจริงใจเหรอครับทุกคนเห็นความจริงใจไหม ฮะ อันนี้คือเตรียมมาหรือเปล่าครับเนี่ย ฮะ นะ อ่ากล้องหลัง เอาวันนี้เราฟังแล้วเรารู้สึกไง
ไม่ใช่
ฮะ เขาได้ตอบคำถามเราสักคำยัง ไม่ได้ตอบคำถามเลย นะ เห็นไหม ฮะ เป็นไงทุกคนที่ดูแล้วเป็นไง อะไรนะ นี่วันนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยถ้าเกิดเรื่องอ่ะคนที่จะต้องมารับผิดชอบจริงๆคือใคร ตัวเขาเองหรือเปล่า ฮะ ตัวเขาเองหรือเปล่า วันนี้มานะแล้วก็ อย่างนี้ถือว่าเป็นมัดมือเขาไหม ทางครอบครัวเขามีส่วนที่เขาติดใจอยากจะถาม แล้วทำไมเราถึงไม่กล้าที่จะตอบคำถามเขาล่ะ ถูกป่ะเรารู้สึกผิดจริงหรือเปล่า เออถามไม่ได้ เรายังอยากถามเขาอยู่ไหม
คือก็ยังอยากถามในความจริงใจอย่างที่คุยเมื่อกี้เนาะแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกแหละว่า เขาก็ยังไม่ไม่ไม่ได้พูดว่ามันอะไรกันแน่แล้วก็แบบ รู้สึกผิดจริงๆไหมแค่นั้นน่ะค่ะ
อืมกลัวนอกสคริปต์หรือเปล่า โอ้โหนี่เวลานี้นะ เวลานี้เนี่ยสิ่งที่ ทุกคนเห็นนะมันควรเป็นเวลาของใคร ฮะ มันเป็นควรเป็นเวลาของใครมันควรเป็นเวลาของลูก ที่เขาต้องสู้เองไหม มา อันนี้ผมถามทุกคนทุกคนเห็น เห็นการเจรจาไหมผมส่วนตัวผมผมยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นการเจรจาตรงไหนเลยนะ
เมื่อสักครู่นี้นายกเบี้ยวบอกว่า
ถูกไหมครับ
วันนี้เดินทางมาขอโทษและได้ขอโทษแล้ว เสร็จสิ้นแล้ว
อ่า
อืม
อ่าเนี่ยผมถึงถามไงว่าการที่มาแบบเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อเอาไปประกอบหรือเปล่าผมตั้งคำถามนะเพื่อไปประกอบในการ ลดโทษหรือเปล่า ผมตั้งคำถามเลยนะครับวันนี้ถ้าเราขอโทษด้วยความจริงใจอ่ะทางครอบครัวเขามีประสงค์ในการตั้งคำถามอ่ะ ทำไมการตอบคำถามให้ทางครอบครัวสบายใจเขา ยากเหรอครับถ้าเรามีความจริงใจจริงๆ
เมื่อกี้นี้เหมือนพี่กันพยายามจะสอบถามในในความรู้สึกของทางฝั่งผู้เสียหายเงี้ยค่ะเขาไม่ตอบเนี่ยเราเป็นยังไง
ก็นั่นน่ะสิ
อืม
ถูกไหมครับถ้าเรามีความจริงใจอ่ะเราก็ควรที่จะตอบถูกไหมไม่ใช่ว่าเรามาอยากจะทำอะไรตามใจตนเองหรือเปล่าแบบเนี้ย แบบนี้เราเป็นการทำอะไรตามใจตัวเองไหมกูอยากทำอะไรก็ทำพอทำเสร็จในตัวเองที่ประสงค์แล้วตัวเองกูกูก็ไปอย่างเงี้ยเหรอ
พี่กันครับต่อไปพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต่อไปเรายังจะคุยกับเขาหรือว่าเจรจากับเขาได้
มันยากนะ ผมบอกเลยนะคือวันนี้มันเป็นโอกาสของเขาเป็นโอกาสที่ดี นะถ้าตัวเขาเองเนี่ยนะเคลียร์เรื่องความจริงใจคุยกับทางครอบครัวแล้ว แล้ว ทางครอบครัวเขารู้สึกโอเคผมเชื่อว่าการที่เขาจะไปคุยกับทางคุณยายเพื่อให้ทางคุณยายสบายใจแล้วเขาเปิดโอกาสให้เจอเนี่ยน่าจะไม่ใช่เรื่องยาก นะครับนะแต่มันคงไม่ใช่การที่จะไปเปิดโรงพยาบาลแล้วโพ่งเข้าไปอีกมันคงเป็นไปไม่ได้
หลังจากนี้ยังไงดีคะพี่กันเหมือนดูครั้งนี้มันดูจะ
เออเหมือนจะไม่
ไม่ไม่ไม่สำเร็จไม่ไม่เท่า
ก็ให้ทุกคนดู ก็แล้วกันนะครับ นะดูว่าตัวเขาเนี่ยมีความจริงใจหรือไม่ ในการที่จะมาขอโทษ การที่อยู่ดีๆเขามาแล้วเนี่ยก็จะคุกเข่า แล้วก็ขอโทษแล้วตรงนี้เนี่ยเขาต้องรับคำขอโทษเลยเหรอครับ เขายังไม่ได้พูดคุยเลย ยังไม่ได้ถามเลยว่า อ่ะเยียวยา ถูกป่ะ ผ่านมากี่วันแล้วเนี่ยสี่ห้าวันแล้ว ค่ารักษาพยาบาลเรารู้ยังว่าใครจะดูแลใครจะจ่าย ค่ารถใครจะซ่อมรู้ยัง เขายังไม่มีความชัดเจนอะไรเลย นะแล้วคำขอโทษ วันเนี้ย ผมพูดจริงๆนะ ใครก็พูดได้คำเนี้ยใครก็จะพ้นได้ผมพูดได้หนูพี่ขอโทษนะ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  ความจริงใจหรือเปล่าล่ะ ถูกป่ะ คำถามที่ทางครอบครัวเขาไม่สบายใจแค่อยากจะรู้ว่าอ้าวสรุป พ่อฉันเนี่ย ผิดเหรอที่ไม่จอดรถถ้าไม่จอดรถก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ คืออะไร คำถามนี้ตอบไม่ได้เหรอครับ หรือเป็นอะไร
น้องครับเมื่อกี้เห็นคุณพีทอ่ะเขาลงไปไหว้อย่างนั้นนะดูแล้วรู้สึกแต่ความรู้สึกของเราเลยอะเป็นยังไงบ้าง
เขา อืม เขาก็ก็ขอโทษไปตามสภาพที่เขาอยากจะขอโทษนะคะแต่ว่าจริงใจหรือเปล่าอาจจะแบบไม่ไม่น่าจะได้จริงใจหรอกเนาะเพราะว่า เอ่อเราอยากจะถามแต่ว่าเขาไม่ให้เราถามก็ก็ตามนั้นเลยค่ะ
มันจะไปเป็นแบบฝ่ายผู้ฝ่ายเดียวนะ
ค่ะก็คืออยากมาขอโทษให้ที่ ทุกคนเห็นว่า
มาแล้วนะ
ฉันมามาขอโทษเธอแล้วนะ
น้ำตาเนี่ยเชื่อว่าเป็นน้ำตาแห่งความสำนึกผิดจริงไหมคะ
อืม
จระเข้เนี่ย
ไม่รู้ค่ะก็น่า ไม่น่าจะมั้งคะเพราะคิดว่าน่าจะแบบร้องไห้เพราะว่าอาจจะแบบคนเยอะถูกกดดัน มากกว่า
เหตุการณ์เมื่อกี้เรายังเรารู้สึกคาใจอะไรยังไงบ้างอะคะ
เมื่อสักครู่เนี่ยครับ ทางคุณพ่อเขาก่อนจะบอกว่า หลังจากเนี้ยมีจุดประสงค์จะเดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่เราที่โรงพยาบาล
คือตอนนี้อย่างที่นุ๊กแจ้งเมื่อกี้เนาะพ่อแม่นุ๊กยังหวาดผวาเขายังไม่อยากเจอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขายังกังวลว่า เอ่อยังไม่สะดวกใจเขายังรู้สึกภาพติดตาที่น้องเขาอะ มาชี้หน้าด่าเนาะว่าแบบจอดรถจอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นคือเมื่อเช้าก็พี่กันก็อยู่แม่บอกว่าไม่สะดวกใจที่จะให้เขาพบณตอนนี้เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขากังวลและหวาดกลัวว่าเหมือนเขาจะมาฆ่าแม่ อะประมาณนั้นนะคะเวลาตอนขับขับรถแล้วเขาเขาปาดไปปาดมาก็ เอ่อรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยทางจิตใจยังรู้สึกว่าทุกวันนี้เวลานอนเขาจะมีกระตุกนอนจะไม่หลับ
ส่วนประเด็นที่เรายังคาใจเรายังอยากถามเขาอยู่ไหม
ก็ยังอยากถามนะคะว่าตกลงอ่ะคุณพีทรู้สึกผิดจริงๆใช่ไหมยังยังไม่ได้รู้สึกว่าพ่อนุกผิด แต่ว่าที่มาขอโทษอ่ะคุณพีทขอโทษเพราะว่าตอนนี้มันถูกกดดันหลายๆด้านก็เลยมาขอโทษแล้วก็เพื่อลดทอนในเรื่องของคดีความของคุณพีทใช่ไหมแต่คุณพีทบอกว่าไม่ผมสำนึกผิดจริงๆผมคิดว่าพ่อพี่ไม่ได้ผิดผมมาเป็นคนผิดผมเป็นคนก่อทำให้เกิด แล้วใดๆผมจะเยียวยาแบบไหนยังไงให้มันชัดเจนก็คือมันน่าจะดีกว่า ค่ะ
คิดว่าพีทแสดงไหม
อืมมันไม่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 สามารถพูดแบบนั้นได้นะคะ ก็หมายถึงวันเนี้ยที่เขามาอาจจะยังไม่มีความจริงใจที่ชัดเจนให้เห็นแล้วกันเนาะตอบแค่นี้แล้วกันค่ะ
น้องพีทเขาคุกเข่าอะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบทั้งค่ารักษาพยาบาลทุกอย่างต่างๆ นานาทุกสิ่ง เรามองว่าตรงเนี้ยมันมันมันทำให้เราใจชื้นขึ้นสักนิดนึงไหมครับว่าเขาจะดูแลหรือเรายังคิดว่า เป็นเพราะว่าแรงบังคับก็เลยทำให้พูดคำนั้นออกมา
ณตอนนี้ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาก็ยังถูกแรงกดดันแรงบังคับที่ให้มาพูดเนาะพี่เนาะเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าเขาจะเยียวยาเราแบบไหนยังไงเขาก็มาพูดเฉยๆว่า อันเนี้ยเป็นการพูดหลายครั้งเหมือนกัน
ครับ
สองสามครั้งได้ที่เขาบอกเขาจะมาดูแลให้เรา แต่คำว่าดูแลมันไม่ได้แบบออกมาเป็นรูปธรรมให้เห็นว่าเยียวยายังไงคะ รักษาแม่แม่กับพ่อยังไง
ไม่ใช่ครั้งแรกที่พูดแต่พูดมาหลายครั้งแล้ว แต่ไม่ชัดเจน
ก็ก็ทางนายกท่านก็พูดว่าจะดูแลใช่ไหมคะ แล้วน้องเขาก็พูดทางรายการเมื่อวานเขาก็จะดูแลแล้ววันนี้อีกก็สองสามครั้ง
อืม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเขาพูดอะพูดเฉยๆแต่ทีเนี้ยมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเธอจะชัดเจนแบบนี้นะแล้วก็เราจะได้มั่นใจว่าเธอรับผิดชอบฉันจริง ๆ ไม่ใช่พูดเฉยๆค่ะ